أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم <clears throat> مسألة تقدم المأموم على إمامه تقدم أنه إذا أحرم وشك في تقدم إحرامه على الإمام وتخلفه أنه لا تنعقد صلاته นะมัสอะละฮ์ที่ร้อยห้าสิบสอง ว่าด้วยเรื่องของ ตะกัดดุม อัลมะมูม อ่าก็คือการที่มะมุมนั้นล้ำหน้าอิหมัม อาลาอิมามิฮิ มะมุมล้ำหน้าอิหมัม ซึ่งบทนี้นี่จะว่าด้วยเรื่องของการล้ำหน้าในสองกรณี กรณีที่หนึ่ง ก็คือการล้ำหน้าในการตักบีรอตุนอิหรอม และกรณีที่สองก็คือการล้ำหน้า ใน ตำแหน่งการยืน ยืนล้ำหน้าปะ นะตักบีรล้ำหน้ากับยืนล้ำหน้า ฮุกมว่าคือ ตะกัดดามาได้ผ่านพ้นมาเลย นะเคยเลี้ยงกันไปครั้งหนึ่งเลยในหนังสือเล่มนี้นี่ ว่าอันนะฮู อิซาอัฮรอมาอัลมะมุม ว่าถ้าหากว่ามะมุมตักบีรอตุนอิหรอมข่าวมายังแล้วนั่น ว่าชักกะและมะมุมคนนั้นก็ชักสงสัย สงสัยว่าพรือนั่นล่ะฟีตะกัดดุมิอิหรอมิฮิอะลัลอิมาม สงสัยว่าเอ๊ะ มันตักบีร ลำหน้าอิหมัมวะตะคัลลุฟิฮิหรือตกหลังตะคัลลุฟก็คือตกหลัง อ่าพอมันตักบีรอัลลอฮุอักบัรนะก็คือก็เขาก็มัดเซตนะอิหมัมตักบีร มันก็ตักบีรมากัน จึงหัวอักบัดหัวอักบัดเหมือนกันทีนี้จึงพอตักเบตกอดออกเสร็จเรียบร้อยปั๊บมานึกเอ๊ะก็เดี๋ยวบัตรเราหรือว่าบัตรอิหมัมไปก่อนไม่รู้นะสงสัย พอสงสัยปั๊บ อันก็เรียกว่ามีชักห้าสิบห้าสิบ ว่าอีก็เดี๋ยวไข่บัตรก่อนกัน นะไข่ไปจบเจ็บตัวโรก่อนกันก็นับตรงนั้นแหละ นะไม่นับอัลลอฮ์ ถึงที่นี่ถ้าหากว่า <coughs> นะมีการสงสัยว่าอีไข่ก่อนไข่หลังกันเรากับอิหมัมนั้น อันนะฮู นะคำตอบของมัน อันนะฮูลาตันอากิดุศอลาตุฮูไม่ยังนั้นใช้ไม่ได้ นะไม่ยังนั้นไม่เป็นขึ้นมาที่ลาตันอากิดูก็คือไม่ประกอบร่างขึ้นมาที่ไม่ต้องไปแล้งถึงซอแหละ นะ อินิกอดหรือว่าตันอากิดูนี่หมายถึงมันไม่ประกอบร่างขึ้นมาที่ ถ้าพอประกอบร่างขึ้นมาแล้วเรียบร้อยปั๊บมาเล่กันว่าซอหรือไม่ซอซอมันจะมาทีหลัง นะมาทีหลังการประกอบร่างของ ไม่ยังแต่นี่นี่ไม่ยังไม่ประกอบร่างที่ซอไม่ซอไม่ต้องเลงเลยเพราะไม่เลงไม่ได้ก็เพราะไม่ยังทำไมที่ นั่น แสดงว่าในการที่เราตักเบตสงสัยว่าเอ๊ะตักเบตเรา ตกก่อนหรือตักเบตเราตกหลังอิหมัม แค่เพียงสงสัยก็ถือว่าใช้การไม่ได้เลยต้องเอาไหมต้องไล่ แล้วก็ตักเบตไหม บิคิลาฟีมาลาอัฮรอมาซึ่งต่างกัน กับถ้าหากว่าอัฮรอมาอัลมะมุมมะมุมตักบีรอตุลอิหรอม ชากันหานของมะมุมมันสงสัย สงสัยว่าฟีตะกัดดุมิฮิอาลัลอิมามิ ว่ามันนั้นลำหน้าอิหมัมหรือไม่แต่ลำหน้าในเรื่องอะไรนั่นฟิลเมากิฟีในเรื่องของตำแหน่งการยืน ตักเบตเข้ามายังแหละนะเช่นอิหมัมกับมะมุมยืนเคเคกันยืนในแถวเดียวกัน นะถึงอิหมัมลำไปฮิตนึงหรอก ฮะถึงพอมะมุมตักเบตอัลลอฮฺอักบัรเข้ามายัง เอ๊ะลำหน้าหรือว่า เท้ากับอิหมัมหามีความสงสัย ถ้าหากว่าแบบนั้นนั่น นะ ไม่พรื้ไม่ยังซ้อหามันไม่เหมือนกัน นะมันไม่เหมือนกันการลำหน้าในเรื่องของการตักเบตกับการลำหน้าในเรื่องของ อะไรล่ะการยืน ก็คือสภาพมันยังอยู่สามสภาพ นะหนึ่งมันเท้ากัน หรือว่าพร้อมกัน นะยืนเท้ากันมะมุมกับอิหมัม หรือว่าในเรื่องของตักเบตก็คือตักเบตพร้อมกันมะมุมกับอิหมัมหนึ่ง นะไอ้นี่นี่อันอันแรกอันที่สอง ตกหลัง ถ้าในเรื่องของการยืนก็คือมะมุมยืนตกหลังอิหมัม ถ้าในเรื่องของตักเบตก็คือมะมุมตักเบตตกหลังอิหมัมอ่านั่นเรื่องตกหลัง สภาพที่สามก็คือตกก่อน หมายถึงว่ามะมุมยืนลำหน้าอิหมัมนั่นในเรื่องของการยืน หรือในเรื่องของการตักเบตก็คือมะมุมตักเบตก่อนอิหมัม อ่านั่นมันยังอยู่สามหนึ่งมันเท้ากันหรือว่าพร้อมกัน สองมันตกหลังสามมันก่อน ถึง นะสามสภาพนี้นี่ ถ้าเราคิดกันในเรื่องของการตักเบตนั้นซอสภาพเดียวหรอก ซอสภาพไหนล่ะซอสภาพว่ามะมุมต้องตกหลังอย่างเดียว หมายความว่า หมายความว่าถ้าการที่มะมุมจะซอไม่ยังได้ต้องตักเบตตกหลังจากอิหมัมเท่านั้น ถ้าตักเบตก่อนอิหมัมไม่ซอแน่ แต่ถ้าตักเบตพร้อมอิหมัมล่ะก็ไม่ซอกัน นั่นแสดงว่าการตักเบตนี่ต้องตกหลังอย่างเดียว เอาการยืนล่ะการยืนไม่เหมือนกันนะการยืนมะมุมกับอิหมัมนี่ก็เรามานับสามสิ่งนี้แหละมากัน ถ้าเอากัน ตกก่อนหรือตกอยู่หลัง ถ้าว่ามะมุมยืนอยู่หลังอิหมัมไอ้นั่นซอแน่นอน และถ้าหากว่ามะมุมยืนก่อนลำหน้าไปอิหมัมไปไม่ซอแน่นอนเอาแต่พ่อยืนพร้อมกันนี่แหละยืนเท้ากันซออ่าซอเฉยนะมันเป็นมักโรแต่ว่าอันมันไม่เหมือนกัน นะการตักเบตถ้าหากว่าตักเบตพร้อมอิหมัมไม่ซอแต่การยืนถ้าหากว่ายืนเสมอกันกับอิหมัมเบอกันเลยซอ แต่ว่ามักโรอ่ามันไม่เหมือนกันตรงนั้นเลยหรอก ระหว่างการตักเบตกับการยืน ถึงที่นี่เขาบอกวัลฟัรกุ ข้อแบ่งแยกมินวะจฮัยนี ข้อแบ่งแยกระหว่างการตักเบตนะกับการยืนนี่มันมีข้อแบ่งแยกหรือข้อแตกต่างกัน สองประการด้วยกัน หนึ่งมัน อันนะอะฮะ อะฮะดุฮุมาอันนะชักกะ ข้อที่หนึ่งอัชชักกะการสงสัยฟิตตะกัดดุมี ในเรื่องว่าลำหน้าอิหมัมหรือไม่ในการยืนนั้น ยะบะ ยุบติลุอาลาตักดีรินวาฮิดินมันจะทำให้บาตายการสงสัย ในการยืนนั้นจะบาตายแค่เพียงสภาพเดียวหรอกวะฮุวัตตะกัดดุมนั่นก็คือการลำหน้ามันที่เราเลี้ยงไปก็เดี๋ยวอ่ะ การยืน นะเรานับสามสิ่งนี้นี่ยืนยืนเสมอกันกับอิหมัมยืนก่อนอิหมัมยืนหลังอิหมัม ถ้ายืนก่อนอิหมัมไม่ซ้อแน่ นะแต่ถ้าหากว่ายืนพร้อมซ้อกัน แต่มักโครยืนหลังนั้นซ้อไม่มักโคร อันนั้น ถึงดังนั้นการที่จะทำให้บาตายในเรื่องของการยืนนั่นก็คือเหลืออันเดียวนั่นก็คือยืนหลังหน้าอิหมัมหรอก วัลมุบติลุอะลาตักดีไรนีส่วนการที่จะทำให้บาตายในเรื่องของการตักบีรนะนะอัลมุบติลก็คืออัลมุบติลฟิลอิหรอม นะการที่จะทำให้บาตายในเรื่องของการตักบีรอตุลอิหรอมนั้นอาลาตักดีไรนีมีสองสภาพ วะฮูมัลมุซาวาตุวัตตะอัคคุรุนั่นก็คือหนึ่งมันตักบีรพร้อมอิหมัมหรือสองมันอัตตะอัคคุรก็คืออิหมัมตกหลังมะมุม นั่น แสดงว่าการตักบีรอตุลอิหรอมจะใช้ได้ต้องตกหลังอย่างเดียวถ้าตักบีรพร้อมอิหมัมใช้ไม่ได้นะอิหมัมอัลลอฮ์เรากับอัลลอฮ์ไม่ได้นะนะต้องให้อิหมัมให้เสร็จก่อนอัลลอฮฺอักบัรต่อเราที่อัลลอฮฺอักบัรตาม นะนี่บางที่เราแคบ ตัวอิหมัมอัลลอฮ์เราก็ยกมือขึ้นบางบนอัลลอฮ์ตามหันถ้าหากว่าพร้อมอิหมัมแบบนั้นนะไม่ยังเราใช้ไม่ได้ นั่นส่วนมากที่ทำกันแบบนั้นแหละ นะแคบอิหมัมตักบีรอัลลอฮ์นี่ก็ตักบีรอัลลอฮ์มากันมะมุม นะอัลลอฮ์ตะอาวัสตาบิกุลค็อยรอตสู้เจ้าจงรีบเร่งในการทำความดี นะไม่ใช่รีบเร่งพนั้น นะรีบเร่งในการทำความดีจนกระทั่งไม่ซ้อกันไม่ใช่มากัน อิหมัมตักบีรเราก็ตักบีรนะรีบเร่งในการทำความดีไม่ใช่แบบนั้น วะวุกูอุสนัยนิมินซะลาซะติน การตกหนึ่งมาจากสามเอ้ยการตกสองมาจากสาม อะไรล่ะการตกสองมาจากสาม การตกสองมาจากสามก็คือสองสภาพที่ทำให้บาดตายจากสามสภาพก็เดี๋ยวอะไรเรานับล่ะเท้ากันหรือพร้อมกัน ก่อนและกำลังหันสามสภาพ สองสภาพที่ทำให้บาดตายในเรื่องของการตักบีรอตุลอิหรอม ก็คือพร้อมตักบีรอตุลอิหรอมพร้อมอิหมัมบาดตาย การตักบีรอตุลอิหรอมก่อนอิหมัมบาดตายอันนั้นสองสองสภาพจากสามสภาพสภาพที่สามไม่บาดตายนั่นก็คือการตักบีรหลังอิหมัม อักซารุมินวุกูอิวาฮิดันมินิสนัยมันมากว่าหนึ่งมาจากสอง นะหนึ่งมาจากสองก็คือเรื่องของการยืนนั่นแหละ นะยืนตักยืน ถ้าหากว่า นะหนึ่งมาจากสอง หรือว่าหนึ่งมาจากสามนั่นแหละ นะก็คือสองสิ่งที่มันทำให้ซ้อหนึ่งสิ่งมันทำให้บาดตายในในเรื่องของการยืนนะ นั่นก็คือ ถ้าหากว่ายืนยืนที่ทำให้บาดตายนั่นก็คือยืนที่ตก ยืนที่โยก่อนอิหมัมนะยืนลำหน้าอิหมัม ส่วนสองนั้น สองของการยืนที่ไม่บาดตายก็คือยืนพร้อมอิหมัมยืนเท้ากันกับอิหมัม และก็ยืนตกหลังจากอิหมัมอันนั้น ลิอันนะตักบีรตัลอิหรอมีเพราะการตักบีรตุลอิหรอมนั้นลาตะ ตะซิฮุอาลาตักดีรินวาฮิดินการตักบีรตุลอิหรอมจะซอฮได้แค่เพียงหนึ่งสภาพเท่านั้นนั่นก็คือวะฮุวะตะอัคคุรุก็คือการตกหลัง นะ นั่นก็เลยตักบีรอตุลอิหรอมนะมันเป็นก็เรียกว่าเป็นใบเบิกทางสู่ไม่ยัง ก็เลยเขาไม่อนุญาตให้ตักบีรพร้อมๆกัน ส่วนการยืนไม่ได้มันเกิดขึ้นหลังหลังแต่ตักบีรอตุลอิหรอมเลยเพราะเขานับรุงกุลเป็นหลังจริงแล้วว่ายืนกับตักบีรยืนอาจจะอยู่ก่อนด้วยซ้ำแต่เวลาการนับมันเขานับทีหลัง อัสซานีข้อที่สองมัน อันนาอาฮิดนะเราได้รู้มาอาฮิดนะก็คือนะเราได้รู้มาอาลิมนะ เราได้รู้มาว่าอัสศอลาตุ มุจซียะตุน ว่าไม่ยังนั้นใช้การได้นะมุจซีอะห์ หรือว่าซอ ไม่ยังนั้นใช้การได้ มาอัตตะกัดดุมิ ในกรณีนะเราเราเราอ่านมาผ่อนมาแล้วเรื่องนี้นี่ว่าไม่ยังใช้การได้ ในสภาพเทมะมุมยืนลำหน้าอิหมัม ในตอนไหนล่ะดาคีลัลกะบะติในกรณีที่ เราไม่ยั้งในกะบะ นะเราอ่านกันผ่อนไปเลยถ้าเราจำได้ก็คือ ในเรื่องของการไม่ยั้งในกะบะนะถ้าเอาเขาเปิดกะบะให้เราเราไปทำยี่ไปทำอุมเราะห์ถึงเราเข้าไปในกะบะไม่ยั้งกันเป็นญะมาอะห์อิหมัมที่ยืนข้างหลังก็ได้มาอุมยืนข้างหน้าก็ได้เพราะกะบะมันเป็นกิบลัตนะมัน ยืนกันได้เป็น วะศอลาตุลคอฟี และการไม่ยั้งใน ช่วงศึกสงครามนั้นลัมยุหัดไม่เคยเป็นเทโรมาว่าซิฮะตุฮะมาอัตตะกัดดุมิลอิหรอมิ วะติซอถ้าหากว่ามะมุมตักบีรก่อนอิหมัมได้หมายความว่า หมายความว่าจริงแล้วว่าการไม่ยั้งในช่วงศึกสงครามมันเป็นการไม่ยั้งที่เขาอนุโลมให้ได้ว่าไม่ต้องหันไปทางกิบลัตเพราะรบไปฟางฟันกันไปฟางไม่ยั้งกันไปฟางเขาอนุโลมให้ในเรื่องของเลือด เททกเสื้อผ้าเขาอนุโลมให้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่มากมาย แต่ไม่เคยรับรู้มาว่าเขาจะอนุโลมให้ว่าให้มะมุมตักเบตก่อนอิหมัมไม่มีนั่นคือความหมายของมันว่าพันพือพือก็ที่ตักเบตก่อนอิหมัมไม่ได้ต้องตักเบตทีหลัง แต่ การจะยืนลำหน้ายืนหลังอิหมัมนั้น เคยมีมัสอะละห์นั้นก็คือได้ในกรณีของการไม่ยั้งในบัยตุลลอฮ์แสดงว่าหรือแสดงว่าการยืนนั้นมันไม่สำคัญเท่าการตักบีรอตุลอิหรอม การตักบีรอตุลอิหรอมพันผือๆก็ต้องตอกหลังอย่างเดียวที่พร้อมไม่ได้ ต่างกับการยืนถ้ายืนพร้อมอิหมัมไม่บาดอายเลยก่อนเป็นแค่เพียงมักรุฮ์แต่ถ้าลำหน้าอิหมัมเมื่อไร นะก็บาดอายไม่ยั้งทันทีวัดกันตรงไหนล่ะวัดกันที่เอ่อหัวซอนนะวัดกันที่หัวซอน ถ้านิ้วโป้งลำอิหมัมไม่ฝืนแล้วถ้าหัวซอนตกหลัง วะลากะซาลิกะฮุนาฟิตตักบีรีเช่นเดียวกันในกรณีของการไม่ยั้ง ทั่วไปนี่นี่ นะเป็นการไม่ยั้งที่ตักเบตจะต้องตกหลังจากอิหมัมเหมือนกันในเรื่องของการไม่ยั้งในช่วงศึกสงครามความหมายเดียวกัน มัสอะละตุนนะอีกมัสอะละหนึ่งก็บอกว่า อัลมุบาดะเราะตุอิลัสซัฟฟิลอาวะลิ นะก็ว่าสุนัตให้รีบเร่งไปสู่แถวแรก ยุสตะฮับบุลิลมะมูมินะสุนัตให้มะมุมนั้น อัยยุบาดิรอ อิลัสศอลาติฟิสซัฟฟิลอาวะลิ นะว่าให้ไป ชิงกันในแถวแรกเพราะอะไรล่ะลิมะนายายนีเพราะมีสองเหตุผลก็คือเขาสนับสนุนให้ไปอยู่ในแถวแรกเพราะสองเหตุผลหนึ่งมันอะฮะดูฮุมะ อิสติมาอุกิรออะติลอิมามเพื่อไปสดับรับฟัง การอ่านของอิหมัม นะเพื่อป้อม ได้บุญในเรื่องของไม่ยั้งที่นึงแหละนะไปได้บุญในเรื่องของการฟังการอ่านของอิหมัมที่ก่อนละ อันตาอยู่แถวหน้า อัสซานีข้อที่สองอันนัลมุศ็อลลิฟิศซัฟฟิลอาวะลิอัคชะ เหตุผลที่สองที่เขาสนับสนุนให้อยู่แถวหน้านั้นก็คือว่า คนไม่ยั้งในแถวแรกนั้นอัคชะ นะจะขอโชว่าคนแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่เป็นต้นไป ได้นั่นล่ะลิอาดามิชติกอลิลมุศ็อลลิบิมันอามามะฮุเพราะผู้ที่อยู่แถวหน้าไม่ยั้งแถวหน้านั้น ไม่ต้องมาสาละวนยุ่งอยู่กับคนที่อยู่ข้างหน้ามัน หมายถึงว่าเผื่อหมายถึงว่าทางมันอยู่แถวที่สองนี่มันอาจจะไม่คอโช เพราะว่าพ่อตักเบตปั๊บนะข้างหน้าเราเป็นเสื้อบอลนะเบอร์นั้นเบอร์นี้เชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้นะเราไปอ่านลาวแต่เดียวนี้นะไปอ่านเสื้อบอลละ ไปอ่านไล่ที่อยู่บนเสื้อละมาก็เลยความคอโชตรงนั้นนะเต้นเดี๋ยวเราที่ นะนึกในไม่ยั้งนะไปนึก เสื้อบอลอยู่ละแต่เดียวนะก็เลยความคอโชมันหายไปเพราะคนอยู่ข้างหน้าเรา ไอ้นี่ก็เหมือนกันแหละนะถ้าหากว่าแถวหน้าถึงข้างหน้าก็มันยังไล่อย่างใช่ไหมนะไอ้นี่ก็เลยก็ว่ามักโครมากันนะยัง นากามั่งยังใบตุลลอฮ์มั่งรวบมัสยิดมั่งอยู่ข้างหน้าไอ้นั่นก็ นะแต่ในหนังสือเขาบอกมันไม่สมควร นะแต่จะให้มัสยิดข้างหน้ายังไล่นู่นยังไล่นี่นั่นละนากาใบตุลลอฮ์เติบที่เดียว ก็คือตั้งที่ดีเลย นะมัสยิดข้างหน้านี่ต้องให้ขาวให้เม็ดนะต้องให้หาไม่ไรเลยนะ ตาเลี้ยงถึงความโคโชนะแต่คนมันโคโชตามใจอะไรอยู่ข้างหน้า นะมันไม่ ไม่อะไรล่ะ ไม่เสียสมาธิอันนั้นไม่คือ นะแต่ส่วนใหญ่แหละก็คือพ่อเข้าไปมัสยิดแปลกๆเราเข้าไปไม่ยังปั๊บ <laughs> พ่อตักเบียดก็เลยเล่เม็ดอะไรข้างหน้ามัสยิดนี้ยังอะไรพันคือไล่ยิงมัสยิดเถมีไล่งามๆนะข้างๆมัสยิดนี่มันเป็นละ นะยิงมัสยิดงามยิงไม่ยัง ได้บุญนิดนึงก็พักเดียว วะจิฮะตุลยามีนิอัฟฎอลู นั่นแหละข้างขวาของอิหมัมดีว่าข้างซ้าย หมายถึงเวลาเราจะตั้งแถวนั้นนะให้เราตั้งแถวเริ่มจากข้างขวาเป็นต้นไปปั๊บค่อยไปตั้งข้างซ้าย นะ พออิหมัม ยืนปั๊บนะคนแรกก็คือยืนข้างขวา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 ไปสุด นะแล้วก็ค่อยมาข้างซ้ายหลังที่นั้น นั่นคือถ้าให้ดีมันให้อัฟดอนนะ กอลัตติรมิซียุอัลฮะกีมุ นะท่านติรมิซีกล่าวว่า ลิอันนะฮูรุวียะเพราะมีรายงานมาว่านะมันเป็นหะดีษที่ดอเอฟสักอิดแต่เอามาใช้ในเรื่องของฟะฎออิลุลอะมาน นะ วะอันนัรเราะห์มะตะว่าแท้จริงแล้วเราะห์มัตของอัลลอฮ์นั้นตุนัซซะลุอะลัลอิมามิอาวะลันอัลลอฮ์จะโปรยเราะห์มัตลงมาให้อิหมัมเป็นอันดับแรก ซุมมะอะลามันอันยามีนิฮิหลังจากนั้นก็ให้คนข้างขวา ซุมมะอะลามันยาซาริฮิ หลังจากนั้นก็ให้คนข้างซ้ายนะลงอิหมัมลงคนข้างขวาสุดปั๊บค่อยไปแยกคนข้างซ้ายละอันเราะห์มัตของอัลลอฮ์มาแบบนั้น ฟะอินซะบะกวาฮิดันอิลัสซัฟฟิลอาวลิ นะยาวเลยกันมัสอะละนี่นะแค่นั้นก่อนนะต่อไปก็คือเขาจะบอกว่า คนที่มาแถวแรกเลย คนที่มาที่หลังจะมาใช้ให้เขาลงไปข้างหลังเพื่อที่จะมาเอาแถวแรกนั้นไม่ได้ นะเพราะสิทธิ แถวแรกเป็นสิทธิของคนที่มาก่อนนะก็คืออัลมากานุลิมันซะบักเทแถวแรกเป็นของคนที่มาก่อนคนที่มาที่หลังไม่ว่าที่มาที่เย้ยมันปรือที่มาเอาแถวแรกไม่ได้มันจะเป็นของคนที่มาก่อนเพื่อน นะที่ชายคนที่มาก่อนลงลบไปข้างหลังมันที่เข้ามาจอดเท่นั้นไม่ได้ ฮาราม อิลลาฟีมาซาอิลานอกจากในบางบางกรณีนะซึ่งจะอ่านในต่อคืนอินชาอัลลอฮ์ ثم قال أحدها إذا كان مما يتأذى به القوم برائحة كريهة من سنان ونحوه وعن مالك رحمه الله أنه أمر الزياتين ونحوهم بالصلاة في آخر القوم كراهة ريح ثيابهم والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم بالصواب. اللهم اغفر لنا فيما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا، أنت المقدم وأنت المؤخر.